สวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงค่ะ
สถานะของเราเป็นยังไงครับ
โสดค่ะ
โสดจริงหรือเราที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที
หน้าตาดีหน้าตาน่ารักขนาดนี้ทำไมเราถึงโสดครับ ตกลงโสดหรือว่ามีแฟนกันแน่เนี่ย
มีคนที่ชอบอยู่แล้วค่ะ
รู้ว่าเธอมีใครในใจอยู่แล้วเหมือนที่ฉันมีเธอในใจอยู่แล้ว
สิ่งไหนที่รู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ของเรามากที่สุดครับ
ยิ้มมั้งค่ะ
เราลองยิ้มผ่านหน้ากล้องหน่อย
ใจให้หลงได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่ชอบเธอเหมือนฉัน
ถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิดเนี่ยเราอยากเป็นอะไรครับ
แมวค่ะเคียด
เหมือนเราไหม
เหมือนค่ะ
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
ถ้าคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากติดตามเราบอกว่าของเราหน่อยครับ
7แล้วก็ RUNGS_ ค่ะ
ขอสั่งคำให้กับตัวเองหน่อยครับ
น่ารักค่ะ
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา
Mega Style
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.